สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวทิพย์ศรีแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์โพแจ่มอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนมาจากกศน.ตำบลสระทอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์
ครูที่ปรึกษา นางอรุโณไทยใจธรรม ครูสุภกรคำพันธ์วันนี้กศน.ตำบลสาทองจะมานำเสนอโครงงานการทำกระถางต้นไม้จากฝาขวดพลาสติกครับ
เชิญรับชมได้แล้วค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากฝาขวดพลาสติก 2. เพื่อนำฝาขวดพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ สมมติฐานของการศึกษา 1. กระถางต้นไม้จากฝาขวดพลาสติก สามารถนำมาใช้ได้จริง 2. กระถางต้นไม้จากฝาขวดพลาสติก มีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทาน สีสันสวยงามและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้กระถางต้นไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นจากฝาขวดพลาสติก 2. ลดปริมาณขยะมูลฝอยทั้งที่เกิดจากการ ทั้งในครัวเรือนอันเป็นการช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้ในทางอ้อม 3. ลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อกระถางต้นไม้ 4. สร้างรายได้เสริมในครัวเรือน
อุปกรณ์และวิธีการดำเนิน 1. ฝาขวดพลาสติกหลากสี 2. กาวร้อน 3. เทปพลาสติกใส
วิธีการดำเนินงานเริ่มจากก้นกระถางก่อนนะคะ โดยลองจัดวางฝาขวดคว่ำลงบนพื้นจัดให้ได้รูปแบบตามที่ต้องการ แล้วจึงติดทุกชิ้นด้วยกาวร้อน 2. เมื่อติดฝาขวดจนครบได้แผ่นก้นกระถางแล้วให้นำเทปใสมาติดบนด้านบนให้ทั่ว 3. แล้วจึงเริ่มด้านข้างโดยจัดวางฝาขวดและติดกาวร้อนเพื่อทำเป็นด้านบนของกระถางไปทีละแถว